ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมา เก็บเชอรี่นะคะ วันนี้อยู่ที่ ยากิมะค่ะ วันนี้ขับรถไกลพอสมควรกลับมาเกือบสองชั่วโมงครึ่งมาเพื่อเก็บเชอรี่เนาะค่ะ วันนี้ก็เป็น Bing cherry ค่ะ ปาวละประมาณหนึ่งเหรียญกว่าก็เยอะมากมายเลยค่ะ วันนี้มีเยอะแยะเลยค่ะเชอรี่เยอะแยะเลยค่ะ อันนี้เป็น Bing cherry ก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณพาวละหนึ่งเหรียญค่ะ ทั่วไปที่สวนก็ถือว่าถูกมากค่ะ ขายถูกมากเลยค่ะ แต่ถ้าไปตามร้านที่ร้านค้าทั่วไปก็จะเกือบเก้าเหรียญเนาะเกือบเก้าเหรียญถือว่าขายแพงพอสมควรค่ะ นี่เยอะมากเรา เราแต่ว่าวันนี้เราจะเก็บเราจะเก็บเชอรี่เรนเนียค่ะ อันนี้เป็น Bing cherry รสชาติเขาก็ จะ ออกเปรี้ยวนิดนึงค่ะ ต้องให้ลืมต้นเก็บไปสักสองวันแล้วไปไปทานก็จะจะลืมต้น อันนี้ไม่เช็ดแต่ค่ะกินเลยค่ะออร์แกนิกมาก รสชาติดีค่ะ อืม กินบักเชอรี่พี่น้องเอ้ยมาเก็บบักเชอรี่เด้อบักเชอรี่หลายขนาดมันนี่เก็บบักเชอรี่มาเก็บบักเชอรี่ เก็บไปก็กินไปค่ะเพื่อนๆเก็บไปก็กินของเขาไป ก็แล้วแต่ใครจะกินได้มากได้น้อยเนาะแต่ว่ากินเยอะไม่ได้ไม่ดีค่ะ เพราะว่าท้องเราจะปั่นป่วนค่ะ ก็กินพอประมาณค่ะ ต้นนี้เปรี้ยว เดี๋ยวไปกินต้นอื่น ไปกินต้นอื่นค่ะ นี่ ต้นนี้ ต้นนี้ ก็โอเคค่ะ รสชาติยังได้อยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าทิ้งไว้อีกสักวันสองวันก็คงลืมต้น ก็น่าจะจะหวานกลมกล่อมกว่านี้ แต่ก็ได้อยู่ค่ะ กินเชอรี่กันจ้า โอ้ยต้นนี้ยิ่งดก ต้นนี้ดกมาก ดกมากค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ยิ่งดก ดกมาก ดกมาก เก็บไปด้วยกินไปด้วยค่ะ เก็บไปด้วยกินไปด้วย ลูกเขาใหญ่พอสมควร แล้วก็ กินไปเลย กินเลย กินแบบ ไม่ล้างเลยจ้ะ ไม่ล้างเลย เก็บเชอรี่เรนเนียกัน ดกเพื่อนดกมากเลยต้นนี้เชอรี่เรนเนียค่ะ วันนี้เราเก็บเชอ เชอรี่เรนเนีย ลูกใหญ่มากมาไกลถึงสองชั่วโมงครึ่งนะคะ มาเลาะไกลพอสมควรค่ะ ก็เชอรี่เรนเนีย อันนี้เชอรี่เรนเนีย ลูกลูกไม่ใหญ่มาก แล้วก็ เราจะเราสามารถเลือกได้เมื่อเรามาเก็บที่สวนเราก็จะเอาลูกใหญ่ๆก็มาใกล้ๆนี่ล่ะ <laughs> ให้มันเห็นบักเชอรี่ใหญ่ๆนี่นะ อย่าให้มันเห็นหนาคุณแม่อะไร เออบุญอ่ะเก็บเอาแต่ลูกใหญ่ๆค่ะ ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆบ่อืดอือ โอเคมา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  เก็บเอา เว้ยน้ำก็ได้ เกลือ เก็บเอาเบิด พาวละหนึ่งเหรียญกว่า ถือว่าถูกค่ะ ถ้าไปทั่วไปเนี่ยพาวละประมาณเก้าเหรียญ ถือว่าแพงมาก อันนี้เรามาเก็บที่สวนเอง นี่มันดกก็จริงแต่ว่าเขายังเขายังไม่สุกเต็มที่เราก็จะยังไม่เอาเราก็จะมองผ่านก่อน โอเค เดี๋ยวเก็บให้ได้เยอะๆแล้วค่อยไปชั่งทีเดียววันทายดูซิว่าวันนี้เราจะได้ทั้งหมดกี่พาวค่ะเก็บบักเชอรี่แล้วจ้ามาเด้อมาเก็บบักเชอรี่เด้อวันนี้พามาเลาะไกลค่ะ มาเลาะถึงเอ่อยากิมาค่ะ วันนี้มาเก็บเชอรี่ไกลถึงยากิมาค่ะ ก็ วันนี้เป็นเชอรี่เรเนียค่ะ อันนี้พันธุ์นี้จะเป็น เป็นพันธุ์ที่อร่อยหวานค่ะ วันนี้มาไกลค่ะเพื่อนๆพาลงพาพาพามาเก็บไกลค่ะ แต่ก็หวานค่ะ นี่เราได้แล้ว หวาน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  จ้ะ เก็บอีกจ้ะบื้อบ่อยากเลยพี่บื้อเลยมีแต่หน่วยใหญ่ใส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 ่ ใส่ ยะยะ มึงไงเนี่ย นะ <laughs> ฝนน้ำน้ำน้ำก็ฝนน้ำมา เอาเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอ้ คุ้มค่ากับการขับรถมาสามชั่วโมงไหมนี่เนอะโดนน้ำเปียกอีกต่างหาก ไป ว้า เยอะมากเลย เก็บปักเชอรี่เอาตั้งเฮีย <laughs> โอเคจ้า กินกัน เชอรี่พาวเท่าไหร่ พาวละหนึ่งเหรียญกว่าเหมือนเดิมค่ะ ถือว่าถูกมาก ถือว่าขายถูกมากเลย
ข้างบนข้างบนแผงทั้งแผงดูดิ
โอ้ ถือว่าขายถูกมาก เยอะมากเลย ลูกใหญ่มากค่ะลุงเพื่อน